สวัสดีค่ะ กระซิบบอกเล่านำเสนอให้ท่านได้รับชมกับ MITSUBISHI TRITON PLUS นะคะ คันนี้เป็นรถมือสองเกียร์ธรรมดาค่ะทุกท่านตัวสูงทรงสวยสี่ประตูด้วยนะคะ แม็กหล่อๆค่ะ สวยดูดี พร้อมใช้พร้อมขับกันได้เลยนะคะ เจ้าของขายเองค่ะ สามารถนัดดูตัวจริงกันได้นะคะ ราคา หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทค่ะ เกียร์ธรรมดาภายในสภาพสวยกระจกขึ้นลงเป็นไฟฟ้าทั้งสี่บาน ใช้งานได้ปกตินะคะ สียังสวยค่ะทุกท่าน เชื้อเพลิงใช้งานได้สองระบบ ทั้งเบนซินและ แอล พี จี ค่ะ MITSUBISHI TRITON PLUS นะคะ เกียร์ธรรมดาปี สองพันสิบเอ็ด สนใจรถกระบะคันนี้นะคะ ท่านสามารถติดต่อผู้ขายค่ะ ตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปเลยนะคะ เป็นเบอร์โทรของเจ้าของรถโดยตรงค่ะ นัดหมายล่วงหน้าก่อนออกเดินทางไปดูด้วยนะคะ เพื่อประโยชน์ของตัวท่าน แอดมินเพียงแนะนำข้อมูลเบื้องต้นให้ท่านได้เลือกชมเท่านั้นนะคะ เราไม่ใช่ผู้ขายเราไม่ใช่นายหน้า ในวันนี้เราขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ